เพื่อนๆครับต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา BITCOIN ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับดีดตัวไปที่ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์กว่าๆเลยทีเดียว แต่การดีดตัวไปที่ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์จุดนั้นเนี่ยมีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ มีร่องรอยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นใครที่ไล่ราคาฝั่งขา long เนี่ยต้องระมัดระวังหลังจากโซนนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในภาพระยะสั้นให้เพื่อนๆฟัง พร้อมทั้งทิศทางในภาพระยะกลางที่น่าสนใจ ราคา BITCOIN อาจจะมีการย่อในสัปดาห์นี้เกิดขึ้น และหลังจากนั้นจะเป็นยังไง ไปรับฟังพร้อมกันครับ ลุย
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง เดือน สอง และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะเออนะครับเพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์อย่าลืม Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตเนาะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากเข้าห้องไลน์เทรดแบบฟรีๆตลอดชีวิตนะครับเพื่อนๆขอคนที่เทรดจริงๆเท่านั้นนะครับเพื่อนๆทำตามเงื่อนไขทั้งสี่ข้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็แอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีแผนของตัวเอง หรือไม่มั่นใจในแผนตัวเอง อยากจะมี community นะครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code Line นะครับทักเข้ามาหาผมได้เลยเนาะครับเพื่อนๆเรามาอัปเดตสถานการณ์ BITCOIN ในภาพระยะสั้นกันก่อนเลยกันนะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วผมได้มีการอัปเดตมุมมองนี้เนี่ยเอาไว้เผื่อแล้วนะครับก็ผมมองเป็นในฝั่งของ Rising Wedge ในภาพระยะกลางของ BITCOIN เนี่ยผมก็ได้มีการอัปเดตไว้ในแฟนเพจแล้วก็จะอยู่ใน community ของผมนะครับก็จะเป็นเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆในห้องไลน์นะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วในห้วงของสัปดาห์ที่ผ่านมามีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้รอบหนึ่งนะครับสำหรับ BITCOIN นั่นเองที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ค่อยทิ้งไส้เทียนเอาไว้เลย หลังจากการพุ่งขึ้นมาแบบรุนแรงนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา เพิ่งจะมีการทิ้งเอาไว้ในห่วงก่อนหน้านี้เพียงแค่ครั้งเดียวเลยนะ แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมาอีกนะครับที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน กว่าๆหรือแถวๆ high เดิมนะครับที่ผมทำเอาไว้ ก็ต้องบอกว่ายังไม่ผ่านในรอบแรก แต่ผมยังมองโอกาสว่าราคา BITCOIN น่าจะมีการ sideway ในแนวโน้มของ Rising Wedge นะครับ มีโอกาสที่จะ break high นี้ขึ้นไปอีกสักรอบหนึ่งหรือ break high แถวๆนี้นะครับที่เขามีการทิ้งเอาไว้ทิ้งไส้เทียนเอาไว้แถวๆนั้นเป็น supply zone ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงในภาพระยะสั้นตอนนี้นะครับพร้อมทั้งโอกาสในการย่อในห่วงของสัปดาห์นี้หรือวันนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมาจากสัญญาณ bearish divergence ที่มันเกิดขึ้นใน time frame สี่ชั่วโมงเนาะซึ่งอาจจะส่งผลให้ให้ราคาเนี่ยมีการย่อกลับลงมา test ในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะสั้นที่ราวๆประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับก็จะเป็นช่วง low เดิมก่อนนะครับเป็น demand zone แรกก่อนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น supply เนาะผมก็จะเปลี่ยนเป็น demand zone นะครับแล้วก็จะเป็น demand zone ที่สองนะครับแถวๆประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับเรามองไปประมาณนี้ไปก่อนนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยสอดคล้องกับสภาพคล่องที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถ้วนๆนะครับโดยประมาณแล้วก็จะเห็นได้ว่าเป็นกรอบ sideway ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน จนถึง สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ซึ่งไอ้ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นั้นเนี่ยมันจะเป็นการ break ไส้เทียนที่มีการทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็จะเป็นการ break high เดิมที่เรามีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้อย่างรุนแรงก่อนหน้านี้ด้วยครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมมองว่าเราไม่ควรไปไล่ราคา BITCOIN แล้วนะควรจะมองถึงโอกาสในการ ที พี ถึงแม้ว่าราคา BITCOIN อาจจะปรับตัวไปถึงโซน ห้าหมื่น ดอลลาร์ก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่า ในภาพใหญ่ๆเนี่ยไม่ควรไปไล่ราคาแหละเพราะว่า อาร์ อาร์ เนี่ยจะเริ่มไม่คุ้มสักเท่าไหร่ นะครับทำไมผมถึงมองว่าไม่ควรไปไล่ราคาเนาะทีนี้เราลองปรับภาพมาดูใน time frame ใหญ่ๆกันบ้างนะครับเราลองลากฟิโบนัชชีจาก high นี้นะครับมาถึง low นะครับ ชึบ เพื่อจะเห็นได้ว่านะครับเราติดฟิโบนัชชีที่สำคัญอยู่นะครับก็จะเป็น Fibo ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ที่เราประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ซึ่งแน่นอนครับโอกาสในการเบรกในห้วงของสัปดาห์หน้าถ้าเบรกได้นะชึบเบรกและ sideway แถวๆช่วงประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ได้นะครับ โอกาสที่จะไปต่อถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเหมือนกัน นะครับก็ต้องบอกว่ามีเหมือนกันนะครับถ้าพูดตามในฝั่งของโมเมนตัมตามในส่วนของแท่งเทียนที่ค่อนข้างที่จะ bullish พอสมควรเหมือนกันอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้แต่ผมมองว่าไม่ควรไปไล่ราคาซะมากกว่านะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่าโมเมนตัมเนี่ยเริ่มไม่ตามและกับราคาที่พุ่งสูงขึ้น นะครับฉะนั้นผมมองว่าในห้วงของสัปดาห์นี้หรือในภาพระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อเกิดขึ้นแล้วก็หลังจาก สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปเนี่ยผมก็มองโอกาสในการ ที พี ซะมากกว่านะครับใครที่เล่นสั้นนะผมก็มองโอกาสในการ ที พี ซะมากกว่านะครับซึ่งก็ฉะนั้นแล้วนะครับในภาพระยะสั้นก็รอโอกาสในการย่อผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะมา test ในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับย่อเพื่อที่จะไปต่อก่อนผมยังมองโอกาสที่ราคา BITCOIN จะเบรกเหนือ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปได้อยู่นะครับเพื่อนๆใครที่เทรดยังไงก็ลองไปวางแผนหน้าเทรดกันดูนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าก็เป็นจุด ที พี แล้วแหละนะครับและส่วนตัวผมเองนะก็ยังคงถือเอาคอยอยู่นะครับก็รอลุ้น run trend กันต่อไปซึ่งสาเหตุที่มาที่ไปในภาพใหญ่เนาะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราติดในฝั่งของแนวต้านสำคัญฟิโบนัชชีในภาพใหญ่จาก all time high ล่าสุดนะครับก็เป็น Fibo ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด อาจจะมีการย่อใน channel ขาขึ้นเกิดขึ้นได้บ้างนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอันนี้ก็ลุ้นในการ run trend ต่อไปและการสำหรับใครที่ถืออยู่นะครับส่วนในภาพระยะสั้นก็จะเห็นได้ว่าผมเอาสภาพคล่องให้เพื่อนดูแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันอาจจะลากยาวไปถึงโซน ห้าหมื่น ดอลลาร์ได้นะครับก็จะอยู่ในกรอบตั้งแต่ สี่หมื่นเจ็ดพัน จนถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ยยังคงเป็นไปได้อยู่นะครับใครที่เล่นสั้นก็รอแถวๆในการย่อตั้งแต่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ลงไปนะครับ ที พี อาจจะเป็น สี่หมื่นเก้าพัน จนถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณนะครับสำหรับคนที่เล่นสั้นนะแต่สำหรับกรณีที่จะมาช้อนโอ้โหไม้เต็มเม็ดเต็มหน่วย all in อะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับก็เหมาะสำหรับการเล่นสั้นซะมากกว่านะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าในกรณีของการนับ wave นะจริงๆผมแอบมองเป็นการขึ้นมาเพื่อที่จะย่อลงไปลึกๆเลยนะครับอาจจะตั้งแต่ประมาณช่วง สี่หมื่น จนถึง สามหมื่นสี่พัน แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยแท่งเทียนของ BITCOIN เนี่ยเท่าที่เพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยใน Time Frame Daily เนี่ย มันค่อนข้างเป็นแค่แท่งเทียนที่ค่อนข้างที่จะดูแข็งแรงพอสมควรเนี่ยผมจะยังมองว่าราคา BITCOIN อาจจะยังย่อได้ไม่ลึกมาก นะครับย่อลึกๆหน่อยเนี่ยผมก็มองเป็นสักเพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน ไปก่อนและเพื่อที่จะเด้งไปต่อ นะครับอาจจะถึง ห้าหมื่นสองพัน หรือ สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยผมว่ามาถึงแน่ๆเนาะแต่จะย่อเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็ต้องจับตาเราดูกันต่อไปเรา run trend ตามในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะสั้นแล้วกันนะครับก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน แล้วก็ช่วงประมาณ สี่หมื่นสองพัน โดยประมาณนะครับเราก็ใช้ run trend กันต่อไปนะครับถ้าไม่หลุดเราก็ถือต่ออะไรแบบนี้นะครับได้เช่นเดียวกันผมมองว่าอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยผมมองเป็นไม่เกิน high เดิมนะครับเพื่อที่จะย่อลงต่อแต่ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะ break high เดิมได้เพราะว่าเราเห็นสภาพคล่องที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะเป็นการ break high เดิมไปก่อนแล้วค่อยมีการย่อเกิดขึ้น นะครับแต่ผมว่าอาจจะย่อได้ไม่ลึกมากนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันแต่ส่วนตัวผมเองนะครับมองว่าน่าจะเบรกทะลุ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปได้และหลังจากนั้นเนี่ยมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งในแผนการเทรดถัดไปนะครับจะเห็นว่าในภาพใหญ่จริงๆแล้วก่อนที่จะเกิดการ halving เกิดขึ้นเนี่ยราคา Bitcoin อาจจะมีการย่อเกิดขึ้นได้เนาะและก็จะเห็นว่าในห้วงของปีนี้หรือแท่งที่สี่นะครับใน time frame รายปีเลยนะครับเพื่อนๆแท่งที่สี่ตามสถิติแล้วจริงๆแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เนี่ยนะครับแท่งที่สี่เนี่ยก็เป็นแท่งที่ค่อนข้างที่จะ bullish พอสมควร นะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นแท่งที่หนึ่งใน cycle ถัดไปฉะนั้นแล้วในห้วงของปีนี้ผมมองว่ามันเป็นปีที่ ใครที่พอที่จะลุ้นถือยาวได้นะทั้งปีเนี่ยเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจพอสมควรตามสถิติที่มันเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะต้องทนรอเป็นแรมปีเลยนะครับใครรอได้ก็ค่อยๆแบ่งไม้ช้อน spot ไปทีละโซนทีละโซนเมื่อไหร่ที่เกิดการย่อเกิดขึ้นแต่ละห้วงเวลาเพื่อนๆก็ค่อยเข้าช้อนนะครับเข้าช้อนตอนที่มันร่วงนะเราจะได้ไปทำกำไรตอนที่มันเขียวนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นในภาพระยะยาวที่เพื่อนๆสามารถพิจารณาวางแผนการเทรดในการถือเหรียญต่างๆของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าก่อนการ halving เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นวงกลมสีฟ้าๆนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีการย่อเกิดขึ้นเนี่ยกลับมา test trend line อาจจะลึกได้ถึง สามหมื่นสองพัน หรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะก็จะเห็นได้จากเปรียบเทียบกับปี สองพันสิบเก้า นะมีการย่อลึกมา test trend line แล้วค่อยเด้งกลับขึ้นไปใหม่ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็พุ่งรัวๆเลยนะแสดงว่าในห้วงเวลานี้ ก็อาจจะมีการย่อเกิดขึ้นได้บ้างแต่จะย่อลึกแค่ไหนเนี่ยเพื่อนๆก็ลองแบ่งไม้ถัวกันแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะถือยาวนะเพราะว่าปีนี้นะครับอย่าลืมว่าเป็นปีแห่งการสะสมสำหรับ cryptocurrency แล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบกับอดีตที่ผ่านมาเนาะซึ่งอันนี้เป็นกรณีที่ค่อนข้างที่จะย่อลึกพอสมควรเหมือนกันนะก็เป็น gap ที่มีการเปิดทิ้งเอาไว้ที่โซนประมาณ สองหมื่น ผมจะยังมองว่ามันจะยังไม่โหดร้ายขนาดนั้นแล้วกันเนาะ ผมมองเป็นโซนประมาณ สามหมื่นสี่พัน ไว้ก่อนกรณีที่เลวร้ายทำไมถึงต้องเป็น สามหมื่นสี่พัน ล่าเนาะเพราะว่าผมได้เอาในฝั่งของสภาพคล่องนะมาเปรียบเทียบแล้วก็มาพิจารณาในการวางแผนเทรดเพิ่มเติมด้วยนะครับเห็นว่าโซน สามหมื่นสี่พัน เนี่ยก็ยังคงมีนัยสำคัญอยู่แต่ยังคงไม่ได้มองว่ามันจะเลวร้ายขนาดนั้นนะครับผมค่อยๆโฟกัสไปทีละจุดละกัน นะครับก็เพราะว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยราคา Bitcoin จริงๆก็ต้องบอกว่ายังคงแข็งแรงนะครับยืนเหนือโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นได้ดีพอสมควรสัญญาณในการกลับตัวใน time frame daily ผมก็ยังไม่เห็นนะครับกรณีในการเลวร้ายเนี่ยผมก็มองว่าย่อลงสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสัก สี่หมื่นสองพัน หรือ สี่หมื่นสี่พัน อะไรแบบเนี้ย เพื่อไปต่อเนี่ยมันก็ยังคงเป็นไปได้อยู่นะครับอันนี้ผมยังมองว่าไอ้ลึกถึงช่วง สองหมื่น เนี่ย น่าจะยังอาจจะยังไม่เกิดขึ้นแล้วกันนะครับผมมองเป็นกรณี จุดแถวๆนี้ไปก่อนนะครับ และเพื่อที่จะเด้งไปต่อก่อนแล้วกันนะครับในกรณีเป็นกรณีในฝั่งของการที่จะ bullish พอสมควรนะก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยย่อไม่ไม่ไม่ลึกมากเลยนะไม่ลึกถึงประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะอันนี้เป็นการย่อประมาณ เจ็ด สี่หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะไปต่อตามในฝั่งของ bullish mega flow อันนี้ค่อนข้างกาวพอสมควรเหมือนกัน อาจจะเป็นกรณีนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆมันค่อนข้างที่จะ bullish พอสมควรแล้วก็ใกล้ที่จะเกิดการ halving เกิดขึ้นแล้วฉะนั้นแล้วเราดูพฤติกรรมแท่งเทียนที่มันเกิดขึ้นในแต่ละห้วงเวลาหลังจากนี้แล้วกันนะครับถ้ามันไม่ได้มีแท่งเทียนที่บอกว่ามันจะร่วงอย่างรุนแรงเราก็แค่ถือต่อนะครับไม่ต้อง cut ก็ได้นะครับผมก็ยังคงถือเอาคอยเหมือนกันนะผมไม่ได้ถือ BITCOIN นะครับอันนี้ก็เป็นฝั่งกาวของเอาคอยอะไรกันก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี มีการ cross กันขึ้นแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะดู bullish พอสมควรเหมือนกันใครที่ถือเอาคอยอยู่นะครับก็ลองถือต่อไปดูนะครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วใครที่อยากเข้าห้อง Line Trade นะครับเพื่อนๆก็ทำตามเงื่อนไขทั้งสี่ข้อที่อยู่ใต้คลิปของผมแล้วก็ add ไลน์มาผมได้เลยนะครับใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนของตัวเองอยากมี community นะครับอยากฟังมุมมองต่างๆแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเทรด เพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามาจอยกันใน community เหาฉลามได้เนาะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับหรือใครที่อยากเป็นสมาชิก YouTube นะครับรับฟังมุมมองต่างๆเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถ support ผมได้ตกไปแค่วันละสิบบาทหรือเดือนละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับในฝั่งของ Bitcoin ผมมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับผมมองว่าเคสที่มีการย่อสำหรับ Bitcoin เนี่ยผมก็มองว่าย่อสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเคสที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะก็ย่อประมาณสัก สี่หมื่นสามพัน นะครับหรือ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์โดยประมาณนะครับเป็นการกลับลงมา test ในฝั่งของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นก่อนนะครับก็จะมองเป็นการย่อ นะครับเพื่อที่จะเด้งไปต่อได้อยู่นะครับก็คืออย่างน้อยๆผมมองว่าไปต่อถึงช่วงราวๆประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับจะไปถึงจุดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันอีกทีนึงนะครับฉะนั้นแล้วใครที่ถือ BITCOIN อยู่นะครับสามารถ run trend ได้นะครับก็ต้องเป็นคนที่ถือยาวได้นิดนึงนะครับส่วนใครที่เล่นสั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าราคา BITCOIN มีโอกาสที่จะเกิดการย่อได้เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ลากยาวไปถึงประมาณ สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์นะครับก็จะเป็นในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะสั้น time frame สี่ชั่วโมงที่ราคา BITCOIN เนี่ยเมื่อไม่หลุดเขาก็มักจะไปต่อได้นะครับฉะนั้นแล้วใครเล่นสั้นก็รอแผนนี้นะโฟกัสประมาณนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน หรือ สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์ถ้ามีสัญญาณในการกลับตัวแล้วก็กดเข้าเทรดจุด ที พี เราคือประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ลากยาวไปถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนเล่นสั้นผมมองเป็นในฝั่งของ rising wedge อยู่นะครับก็จะเป็นตามเส้นปะที่ผมทำเอาไว้เลยนะครับฉะนั้นแล้วผมยังมองว่า Bitcoin จะมีการย่อเพื่อที่จะไปต่ออย่างน้อยๆ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปนั่นเองครับเพื่อนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนเนาะใครมีความเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับดีใจได้ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กำลังมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ